วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางเจนจิรา นามอ่อน หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ปฏิบัติราชการแทน รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ เก้า ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนตุลาคม โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมพวงเงิน อาคารจันทร์เจริญ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี